มึงจะให้น้อยไปไหน งง <coughs> รีวิวบุกบุกคัพแบบไม่อวยของ ayatasty เจอในเซเว่นมาอันนี้ 20 <laughs> ไก่ซอสเผ็ดเกาหลี ฉีกซองแล้วแดกได้เลย อื้อหือฉ่ำมาก <coughs> ไก่เกาหลีกระแทกหน้าเลยอ่ะ เค็มๆ เปรี้ยวๆ หวานหน่อยๆ เผ็ดแบบดีเลยอ่ะ หอมพริกเกาหลีมาก หาทำมาก อร่อยเลยอ่ะ หม่าล่า หม่าล่ามันเคลือบทุกอณูอ่ะ <coughs> เผ็ดเค็มนัวชาปากมาก เข้มข้นจัดเลยอ่ะ <coughs> สองรสนี้กูให้เต็ม 10 แบบไม่หักเลย เป็นบุกบุกคัพที่ทำถึงและรสชาติอร่อยจริง แต่น้อยไปหน่อย <laughs> ก็พอเข้าใจได้เพราะมัน 20 บาทเอง บุกมันแพงเว้ย กูชอบมาก มึงควรลองสักครั้ง มันง่ายแล้วก็สะดวกมาก ของ ayatasty มีขายในเซเว่น อ๋อ ไปลองนะ อันนี้อร่อยจริงแบบไม่อวย